ช็อกอีกแล้วค่ะทุกคนเกิดอะไรขึ้นแพรวพราวแสงทองเอาอีกแล้วนะคะมีดราม่าอีกแล้วล่าสุดต้องบอกเลยว่าเป็นดราม่าที่บอกว่าถูกปลดออกจากงานใหญ่ระดับจังหวัดแบบฟ้าผ่า เรียกว่าปลดได้ไหมนะคะเรียกว่ายกเลิกก็แล้วกันนะคะทุกคนแล้วก็มีการนำศิลปินอีกท่านหนึ่งมาปรับเปลี่ยนสลับกัน ซึ่งเป็นศิลปินที่กำลังมีกระแสขึ้นมาในเรื่องราวของแพรวพราวแสงทองเช่นเดียวกันค่ะทุกคน สวัสดีค่ะมาพบกับสาวเนยอีกเช่นเคยเนาะวันนี้ก็มาดึกหน่อยแต่ต้องบอกเลยว่านะคะมันเป็นประเด็นร้อนที่เกิดขึ้นในวันนี้เลย 17 พฤศจิกายนที่ทำเอาแฟนคลับแฟนเพลงในโลกโซเชียลเนี่ยต้องช็อกไปตามๆกันเกี่ยวกับเรื่องราวในวงการหมอลำและก็งานประเพณีครั้งใหญ่นะคะในจังหวัดหนึ่งนั่นเองนะคะทุกคน มันเกิดอะไรขึ้นในเรื่องนี้ทำไมถึงมีการแจ้งเปลี่ยนตัวศิลปินแบบฟ้าผ่าค่ะ เรื่องราวทั้งหมดนะคะจุดเริ่มต้นนะคะเกิดจากความเคลื่อนไหวของทาง โปสเตอร์งานประเพณีฮีต 12 ณ จังหวัดอำนาจเจริญซึ่งมีกำหนดการจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 1 ถึง 10 ธันวาคมที่จะถึงนี้ค่ะโดยเฉพาะในค่ำคืนของวันที่ 4 ธันวาคมที่กำลังเป็นประเด็นในตอนนี้ ที่หลายคนนั้นกำลังตั้งหน้าตั้งตารอการแสดงของซุปเปอร์สตาร์หมอลำแพรวพราวแสงทองค่ะ แต่แล้วนะคะเรื่องที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นมีการแจ้งเปลี่ยนตัวศิลปินอย่างกระทันหันโดยการทำโปสเตอร์ขึ้นมาใหม่ ใช่ค่ะฟังไม่ผิดมีการเปลี่ยนตัวศิลปินแบบด่วนจีนะคะทุกคนตามโปสเตอร์ที่ทุกท่านได้เห็นกันเลยค่ะ ซึ่งแพรวพราวแสงทองเนี่ยในวันที่ 4 ธันวาคม มีเส้นกากบาทนะคะเปลี่ยนออกเป็นกิ๊กรุ่งนภาย้ำว่าเปลี่ยนจากแพรวพราวแสงทองเป็นกิ๊กรุ่งนภา กิ๊กรุ่งนภาก็เป็นนักร้องนะคะรุ่นน้องที่ต้องบอกเลยว่าเคยอยู่ในท็อปไลน์เหมือนกันกับทางแพรวพราวแสงทองค่ะทุกคน ซึ่งในเรื่องราวนี้นะคะมีแหล่งข่าวใกล้ชิดระบุว่าทางผู้จัดเนี่ยได้มีการออกมาแจ้งเองเลยว่ามีการดึงตัวหมอลำสาวนะคะนั่นก็คือแพรวพราวแสงทองน่ะออกไปและได้ดึงกิ๊กรุ่งนภาเข้ามาเสียบคิวแทนแพรวพราวแสงทองในวันดังกล่าวแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยค่ะ ทำเอาแฟนคลับของด้านแพรวพราวแสงทองเนี่ยโอ้โห ที่แบบว่าตั้งหน้าตั้งตาที่จะรอชมนะคะอยู่ที่จังหวัดอำนาจเจริญเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าอดชมการแสดงไปเลยนะคะทำเอาทุกท่านเนี่ยงุนงงแล้วก็แบบว่าบางคนถึงขั้นแบบว่ามันเกิดอะไรขึ้นไม่พอใจในเรื่องนี้ด้วยนะคะทุกคน แน่นอนว่าการเปลี่ยนตัวของศิลปินระดับแนวหน้าขนาดนี้แบบกระทันหันทำเอาเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงบนโลกโซเชียลมีเดียค่ะ บอกเลยว่าในเรื่องนี้นะคะ หลังจากที่เกิดประเด็นขึ้นมาคือทางด้านโปสเตอร์งานนะมีการเปลี่ยนนะคะ โปสเตอร์แรกเนี่ยวันที่ 4 ธันวามีรูปภาพแพรวพราว ต่อมาวันที่ 4 ธันวา เปลี่ยนจากแพรวพราวเป็นกิ๊กรุ่งนภานะคะทุกคน แล้ววันที่ 3 เนี่ยก็เปลี่ยนจากทางพี่แมนนะคะ เป็นอีกหนึ่งคน คือก็มีการเปลี่ยนเช่นเดียวกันนะคะ วันที่ 3 ก็เปลี่ยน วันที่ 4 ก็เปลี่ยน ไม่ได้เปลี่ยนแค่แพรวพราวแสงทองเนาะ แต่กระแสเนี่ยมันมาจับตาอยู่ที่แพรวพราวแสงทองนั่นเองนะคะทุกคน คือทางด้านแฟนคลับของแพรวพราวแสงทองเนี่ยก็แบบว่า เข้าไปคอมเมนต์นะคะว่าทำไมนะคะถึงเป็นแบบนี้เสียใจมากอดดูเลยนะคะ เหมือนเป็นการหักหน้ากันหรือเปล่าหรือยังไงนะคะทุกคน ซึ่งประเด็นที่ทำให้แฟนคลับไม่พอใจเป็นอย่างมากเนี่ยคือรู้สึกว่าแพรวพราวแสงทองน่ะถูกหักหน้าอย่างรุนแรงในการยกเลิกในครั้งนี้นะคะ ซึ่งสาเหตุไม่มีการมาชี้แจงอย่างชัดเจนว่ามันเกิดจากอะไรนั่นเองนะคะทุกคน แล้วคำถามที่ตามมาคือมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ในการเปลี่ยนแปลงตัวศิลปินในครั้งนี้ คือมีปัญหาอะไรหรือเปล่า หรือว่าศิลปินเนี่ยมีงานฉุกเฉิน หรือว่าศิลปินยกเลิกงานเองหรือเปล่า อย่างที่ทราบกันดีค่ะทุกคนว่าแพรวพราวแสงทองน่ะมีฐานแฟนคลับที่เหนียวแน่นมากๆ การที่พวกเขาเนี่ยจะต้องแบบว่ามาเจอการเปลี่ยนแปลงแบบฟ้าผ่าเช่นนี้ย่อมสร้างความผิดหวังและสร้างเสียงวิพากษ์วิจารณ์เป็นอย่างมากค่ะ ในขณะที่หลายคนกำลังแสดงความไม่พอใจแล้วก็แสดงความคิดเห็นตั้งข้อสงสัย ก็มีชาวเน็ตนะคะ ซึ่งเป็นบรรดา FC ของด้านแพรวพราวแสงทองเนี่ยออกมาตั้งข้อสังเกตและหยิบยกทฤษฎีใหม่ขึ้นมาเพื่อตอบโต้ปัญหานี้ค่ะ หรือว่าแพรวพราวแสงทองจะเป็นฝ่ายขอยกเลิกงานเองนะคะ FC ก็บอกแบบนี้เนาะ คุณผู้ชมคงจำกันได้นะคะว่าแพรวพราวแสงทองเนี่ยมีกำหนดเข้าสู่งานพิธีวิวาห์ครั้งสำคัญในชีวิตในวันที่ 19 มกราคม 2569 ค่ะ ซึ่งอีกเดือนกว่าๆเท่านั้นจะถึงแล้วนะคะทุกคน งานแสดงที่ถูกยกเลิกไปในวันที่ 4 ธันวาคม 68 เนี่ย ระยะเวลาห่างกันกับวันแต่งงานนั้นเพียงแค่เดือนกว่าๆเท่านั้น ทำให้หลายคนในโลกโซเชียลพุ่งเป้าไปที่ข้อสันนิษฐานว่า หรือว่าจะเป็นการเก็บตัวเจ้าสาวหรือเปล่า และอาจจะต้องใช้เวลาเตรียมงานสำคัญที่สุดในชีวิต ทำให้ไม่สามารถรับงานในช่วงนั้นได้ จึงเป็นฝ่ายขอยกเลิกงานไปเอง แล้วถ้าเป็นอย่างนั้นจริง การที่ผู้จัดออกมาแจ้งเปลี่ยนตัวศิลปินอย่างด่วนจีโดยไม่ระบุสาเหตุอาจเป็นการพูดแบบว่าคุยตกลงกันระหว่างผู้จัดกับศิลปินแล้วก็ได้ประมาณนี้ คือมีการคุยกันหลังบ้านแล้วก็ได้นะคะทุกคน อย่างไรก็ตามนะคะ นี่เป็นเพียงข้อสันนิษฐานและกระแสวิพากษ์วิจารณ์ที่เกิดขึ้นในโลกออนไลน์เท่านั้นนะคะ ซึ่งในขณะนี้ก็ไม่มีใครยืนยันออกมาชี้แจงอย่างเป็นทางการเลยว่า การเปลี่ยนตัวจากแพรวพราวแสงทอง ไปเป็นกิ๊กรุ่งนภาเนี่ยสาเหตุหลักๆมันเกิดจากอะไร ผู้จัดยกเลิกเอง หรือว่าแพรวพราวขอยกเลิกนั่นเองนะคะทุกคน แต่ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตามการเปลี่ยนแปลงย่อมสร้างความรู้สึกแบบว่าหลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทุกๆฝ่ายเลยในโลกโซเชียลนะคะ ทั้งความเสียดายของแฟนคลับที่ตั้งใจไปชม ความเสียดายของแฟนคลับนะคะ ที่อยากไปชมแพรวพราวแสงทอง และความรู้สึกเห็นใจต่อกิ๊กรุ่งนภาที่จะเข้ามาเสียบแทนอย่างกระทันหัน ซึ่งให้กำลังใจศิลปินทุกท่านนั่นเองนะคะทุกคน และสิ่งที่น่าจับตามองคือคำชี้แจงอย่างเป็นทางการค่ะว่าจะมีออกมาพูดหรือเปล่า เป็นกุญแจสำคัญในการคลายข้อสงสัยในการ เพื่อที่จะมายุติ ข้อวิพากษ์วิจารณ์ในครั้งนี้ เพราะว่าตอนนี้มันกลายเป็นดราม่านั่นเองนะคะทุกคน ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นนะคะ สามารถติดตามกันได้ จะมีการออกมาอัปเดตอะไรหรือเปล่า เพราะว่าเรื่องนี้ก็ไม่มีใครทราบนะคะ คือถ้าแอดมินจำไม่ผิดสาวเนยจำไม่ผิดคือแบบว่า งานนี้นะคะอาจจะมีการจ้างไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วตั้งแต่ยังไม่มี plan ว่าจะแต่งงานประมาณนี้เนาะแล้วก็พอมี plan ว่าจะแต่งงานจึงมีการยกเลิกไปหรือไม่นะคะถ้ามุมมองของแพรวพราวเนาะแต่ถ้ามุมมองของผู้จัด ว่าถ้าผู้จัดเป็นคนยกเลิกเองก็อาจจะมีการออกมาชี้แจงว่ายกเลิกทำไมอะไรประมาณนี้ยังไงก็ฝากไว้ด้วยสำหรับเรื่องราวเรื่องนี้เพราะว่าตอนนี้เนี่ยกำลังเป็นดราม่าระอุมากๆเลยในทางแพลตฟอร์มแอปฟ้านั่นก็คือทาง Facebook นั่นเองนะคะเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยออกมาแบบว่าตอกย้ำแพรวพราวก็เยอะเช่นเดียวกันค่ะในการถูกเปลี่ยนตัวศิลปินจากแพรวพราวเป็นกิ๊กรุ่งนภาในครั้งนี้นั่นเองนะคะทุกคน